TawanReview สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการเอา Servo เก่ามาใช้นะครับ แล้วมันจะมีปัญหาว่าเวลาเราแกะมาจากตัว เครื่องเดิมเนี่ย เราก็จะพบว่ามันจะมีตัวกาวตัวนี้ ติดอยู่นะครับ กาวตัวนี้มันก็มาจากไอตัวปืนกาวที่เรายิงไปนะครับ โดยปกติเนี่ยเราก็จะมาแคะแคะกัน ทีนี้เนี่ยก็ได้เทคนิคมานะครับ วิธีการง่ายมาก 1 เราใช้น้ำยาล้างเล็บนะครับ ซื้อจากร้าน 20 บาทได้เลย แล้วก็มีสำลีหรือ cotton bud ก็ได้นะครับ เราก็ เทลงไป นะครับ แล้วก็ใช้วิธีเช็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคราบตรงนี้ออก ครับเนี่ยเห็นไหมหลุดละเรียบร้อยละง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาใช้มีดกรีดให้มันเป็นรอยนะครับ ใช้ตัวนี้เช็ด 2-3 ทีก็หลุดแล้วครับ มาดูข้างนี้กันนะครับ เหมือนกัน เห็นไหมก็เริ่มร่อนละนะครับ หลุดแล้ว ก็หลุดมาเรียบร้อย ง่ายๆนะครับ ลอง แวะดูนะครับ อุปกรณ์แค่สำลีกับตัว น้ำยาล้างเล็บแค่นั้นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ